วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังรักษาการเจ้าผู้ครองนครแห่งรัฐอธิปไตยทหาร Order of Malta ในโอกาสวันนักบุญจรของรัฐอธิปไตยทหาร Order of Malta ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความว่า พระท่านฟราลุยกงซาลูดูวาเลไปโซตูดูวิลัสโบวัชรักษาการเจ้าผู้ครองนครแห่งรัฐอธิปไตยทหาร Order of Malta กรุงโรมในโอกาสวันนักบุญจรข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งขอส่งความปรารถนาดีมายังรัฐอธิปไตยทหาร Order of Malta พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้ที่โรงพยาบาลบึงกาฬอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนายสนิทขาวสะอาดผู้ราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่โรงพยาบาลบึงกาฬสำหรับใช้ในการตรวจรักษาผู้ป่วยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ประกอบด้วยเครื่องช่วยหายใจพร้อมอุปกรณ์การใช้งานโดยเป็นเครื่องช่วยหายใจชนิดควบคุมปริมาตรและความดันการได้รับพระราชทานเครื่องมือแพทย์ในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงมีต่อโรงพยาบาลบึงกาฬและบุคลากรทางการแพทย์ตลอดจนประชาชนซึ่งโรงพยาบาลบึงกาฬเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาด สองร้อย เตียงให้การรักษาประชาชนในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬและ รวมถึงประชาชนจากประเทศเพื่อนบ้านปัจจุบันยังประสบปัญหาการขาดแคลนบุคลากรและครุภัณฑ์ทางการแพทย์สำหรับช่วยเหลือผู้ป่วยจำนวนมากผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับทางโรงพยาบาลได้ และที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายวิชวุฒิจุนโตผู้ราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานนวัตกรรมทางการแพทย์หุ่นยนต์ปิ่นโตและกระจกระบบสื่อสารทางไกลที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่โรงพยาบาลเพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หุ่นยนต์นี้นอกจากจะช่วยลดโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อแล้วยังช่วยลดการใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ในการตรวจผู้ป่วยอาทิ ชุดป้องกันอันตรายสำหรับผู้ปฏิบัติงานสวมใส่ขณะปฏิบัติงานหรือชุด พี พี อี ถุงมือยางหน้ากากอนามัยและหน้ากากป้องกันใบหน้าสร้างความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้ประสบปัญหาเรื่องการดำรงชีพไม่มีงานทำถูกเลิกจ้างและขาดรายได้เลี้ยงดูตนเองและครอบครัววันนี้ทรงพระกรุณาโปรดให้นายวัลลภยุติธรรมดำรงรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ด้านบริหารและนางมาริสาสมบัติบูรณ์ผู้ช่วยเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ด้านกิจการพิเศษเชิญถุงยังชีพพระราชทานประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในชีวิตประจำวันและยาสามัญประจำบ้านพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนบริเวณชุมชนรอบรั้วราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่เป็นครั้งที่สามประกอบด้วย ชุมชนร่วมพัฒนาและชุมชนเทวสุนทรซึ่งเป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชนตามพระปณิธานที่ทรงมีพระประสงค์ให้ประชาชนมีสุขอนามัยดีแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและก้าวผ่านวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปด้วยกันสร้างความปลื้มปิติในพระกรุณาธิคุณแก่ผู้ได้รับของพระราชทานเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ที่ศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่มีผู้แทนหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนำจากกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีให้ทรงหายจากพระอาการประชวรมีพระพรรณนามัยแข็งแรงด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจอันเป็นประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาตินานับประการโดยเฉพาะการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งและการขจัดปัญหาการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทยอาทิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยประธานกรรมการอำนวยการมูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนกลุ่มปตท.และคณะบริษัทเบเตอร์เวย์ประเทศไทยจำกัดข้าราชการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังประธานกรรมการการเลือกตั้งพร้อมด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งและเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งกลุ่มช่วยกันบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนผู้แทนพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยคณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการและสำนักกิจกรรมพิเศษสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ วันนี้ที่พระวิหารวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามเขตพระนครคณะบุคคลจากหน่วยงานต่างๆและประชาชนนำพวงมาลัยพานดอกไม้ผ้าไตรและสิ่งของไปกราบถวายสักการะที่หน้าพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาทิ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ คณะสมาคมผู้ปกครองวัดราชบพิตร ราชบพิตรสมาคม คณะชมรมครูเก่า โรงเรียนวัดราชบพิตร คณะศิษย์เก่าโรงเรียนวัดราชบพิตร เครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนวัดราชบพิตร ผู้แทนกองทัพอากาศ อธิบดีกรมการปกครองและคณะ คณะผู้บริหารโรงเรียนราชินีบน กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม และประชาชนทั่วไป ซึ่งผู้ที่ไปถวายสักการะจะได้รับของที่ระลึกประกอบด้วย หนังสือประมวลพระโอวาท ตลอดจนการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ครั้งเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจยังต่างประเทศ และพระรูป สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยในปีนี้สำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช เปิดพระวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ให้สาธุชนถวายเครื่องสักการะที่หน้าพระรูป และลงนามถวายสักการะได้ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา